นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ What? What the fuck?
ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออม วันนี้ผมก็จะมาแจก โอ บี เสียง สิบล้อฮีโน่ท่อลั่นๆเลย แบบลั่นๆเลยนะ อันนี้ โอ บี บี นี้ก็ดีมากนะ ผมไปหาจากช่องอื่นแจกต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะแปะเครดิตนะครับ ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวมาฟังแต่ที่หนึ่งกันเลยนะครับ โอ้ใช้ได้นะ ใช้ได้เนาะ แต่สองแต่สองโอ้เหมือนแต่รถไฟเลย บอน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 แต่สามแต่สามโอ้แสบหูเอาเรื่องนี่แต่พวงมาลัยนะ มันเป็นพวงมาลัยอย่างเท่เป็นฮีโน่ด้วย ดูดิ โคตรเฟี้ยวเลยว้าวเสียง เสียงเบรกนะ เสียงเบรก เสียงเบรกโคตรเพราะอ่ะ ผมลองเหยียบดูแล้ว ก่อนอัดคลิปอ่ะ เอ้ย ลืมสตาร์ทเครื่องไง นี่แบบนี้เลย เสียงเหมือนเสียงจามอ่ะ เดินหอบด้วยนะ เดินหอบด้วยอย่างโหด เสียงเครื่อง เสียงเครื่อง ผมว่าก็อยากจะเอามาใส่แต่สามช่าใส่โบใส่วอ แต่ผมหาโค้ดมันไม่เจอ มันเป็นคนละอันโค้ดเสียงมันไม่เหมือนกัน ก็เลยเอาแบบนี้แหละ แกะๆก็เล่นไปเถอะนะ อันนี้เขามีแมปใหม่เข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์ก่อน เดี๋ยวพาไปดูแมปใหม่กันเลย อันนี้ก็เป็นมาแมปทางเขานะที่มันผ่านทะเลอ่ะ ไปเดี๋ยวไปดูแมปใหม่กันเลย ขับลงไปข้างล่างเลยขับลงไปข้างล่างเลย ข้างหน้าก็จะมีด่านเก็บเงินนะ จำลองนะไม่ได้เสียเงิน ใครจะเข้าไม่ได้เสียเงินนะมันเป็นจำลองเฉยๆเป็นด่านเก็บตังค์ เดี๋ยวฟังเสียงท่อลั่นกันเลย ท่อลั่นเกินใครไม่โหลดนี่พลาดเลยนะเนี่ย ของดีๆแบบนี้ ลั่นเกิน เอ้ยทำไมมันทะลุได้ ออกตัวเกียร์หกจะไหวหรือเปล่าออกตัวเกียร์หก ถ้ามีลมเข้าก็ขออภัยนะครับพอดีลมหนาวมาแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนคันนี้รถสี่ล้อ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยแรงม้าหัวการ์ตูน สองพันเจ็ดร้อย ซับผมแจกนะคันนี้นี่ เพราะว่าถ้าทำแล้วแจกเลยไม่ได้ทำมาแพง ต้องมาอันนั้นสักหน่อย นี่นะเดี๋ยวผมจะลองฝึกแปลงมอดประมาณสิ้นเดือนไม่สิ้นเดือนก็เดือนหน้านะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ